ปัจจุบันศักยภาพในการผลิตสินค้าที่มีมูลค่าสูงขึ้นโดยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีผ่านการวิจัยพัฒนายังคงเป็นข้อจำกัดของกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยหรือ เอส เอ็ม อี ในบ้านเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยที่เติบโตขึ้นในแถบภูมิภาคของไทยที่ยังขาดที่ปรึกษาที่คอยแนะนำแนวทางในการพัฒนาธุรกิจเทคโนโลยีอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือจัดตั้งขึ้นเพื่อให้บริการผู้ประกอบการรายย่อยในพื้นที่เขตภาคเหนือได้เข้ามาใช้บริการต่างๆอาทิเช่นขอรับคำปรึกษาเพื่อพัฒนาสินค้าโดยการใช้เทคโนโลยีในการขยายช่องทางในการดำเนินธุรกิจรวมทั้งบริการในส่วนที่ผู้ประกอบการรายย่อยยังไม่พร้อมที่จะลงทุนเช่นการวิจัยพัฒนาทดสอบและการรับรองมาตรฐานสินค้าโดยห้องปฏิบัติการภายในมหาวิทยาลัยในพื้นที่เขตภาคเหนือที่มีความพร้อมและความเชี่ยวชาญทั้งในด้านนักวิจัยและเครื่องมือ
ณวันนี้ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์ได้ได้เล็งเห็นนะฮะความสำคัญของการที่ภาคเอกชนต้องมีความสามารถมากขึ้นนะฮะ Science Park หรืออุทยานวิทยาศาสตร์จะเป็นเครื่องมือหนึ่งนะที่ช่วยสนับสนุนภาคเอกชนนะครับ
ปรัชญาจตุเพียรผู้ประกอบการธุรกิจซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์เล่าให้ฟังว่าเขาเจอปัญหาใหญ่อยู่สามเรื่องคือปัญหาทางเทคโนโลยีเงินทุนและขาดที่ปรึกษาที่ตนเองยังไม่มีความชำนาญตอนเริ่มทำธุรกิจแต่เมื่อได้เข้ามาปรึกษาเจ้าหน้าที่ของอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ทำให้มีความมั่นใจและยังได้แนวคิดในการทำธุรกิจเพิ่มมากขึ้นด้วย
โครงการแรกที่เขาเสนอให้เราก็คือโครงการบ่มเพาะผู้ประกอบการ มันจะคล้ายๆกับว่าสอนหลาย ๆ อย่างให้เราไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางธุรกิจ เรื่องทางเทคนิค เรื่องการบริหารทีมงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ช่วยในการประสานงานหา แหล่งทุน หรือว่าโครงการสนับสนุนต่าง ๆ ด้วย
พิลาศลักษณ์อนันตธนโชคดีผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเป็นอีกรายหนึ่งที่เจอกับปัญหาเรื่องการตลาดที่ลูกค้ามักมีความต้องการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเธอจึงต้องการผลิตสินค้าให้ตรงตามความต้องการนี้ด้วย
ทางเจ้าหน้าที่ของอุทยานวิทยาศาสตร์ค่ะก็คือได้ให้คำแนะนำในเบื้องต้นว่าเราควรจะไปในทิศทางไหนจะพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างไรจะใช้เทคโนโลยีอย่างไหนที่มันเหมาะสมกับของเราค่ะ
ปัจจุบันอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือมีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นแม่ข่ายโดยทำงานร่วมกันกับมหาวิทยาลัยอีกหกแห่งในพื้นที่ภาคเหนือได้แก่มหาวิทยาลัยแม่โจ้มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมหาวิทยาลัยพะเยา มหาวิทยาลัยนเรศวรมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์และมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามคอยให้บริการแก่ผู้ประกอบการที่สนใจทำธุรกิจเทคโนโลยีโดยสามารถขอใช้บริการได้ตามความสะดวกก่อนที่อาคารอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือแห่งใหม่ซึ่งจะเป็นศูนย์ให้บริการครบวงจรจะสร้างแล้วเสร็จในอีกสามปีข้างหน้านี้